ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะอากาศกำลังดีเลยตอนนี้ลมพัดกำลังดีนะอาตมาก็เลยนึกธรรมะเรื่องหนึ่งขึ้นได้ว่า โอ้ถ้าเกิดเรานั้นได้ปล่อยใจ สบายๆนะอยู่ที่ไหนมันก็สบายๆนะ ลมพัดมันก็สบายใจนะถ้าเราปล่อยใจให้มันไม่เครียดมากไปปล่อยให้มันสบาย เราดำเนินชีวิต ถ้าเราไปรู้อย่างเดียว นะ ไอ้นั่นก็รู้แล้วไอ้นี่ก็รู้แล้วหมายความว่าใครพูดอะไรก็รู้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 ไปหมดอันนั้น เราจะไม่รู้ทันที เราจะขาดความรู้เราจะขาดการได้รับสาระความรู้ ในชีวิตอีกเยอะเลยกับสิ่งที่เราจะได้ไปพบเจอ นะเหมือนกับอาตมาเนี่ยนะมาในสถานที่นี้แล้วก็เอาได้รับลมบ้างที่มันพัดขึ้นมาเออลมแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้นะมันก็สบายใจอีกแบบหนึ่งนะมันก็สบายร่างกายอีกแบบหนึ่งนะเราก็เปิดใจรับหน่อยไม่ใช่มองว่ามันก็แค่ลมนะ แต่ถ้าอาตมามองว่าเออมันก็เป็นลมที่มันก็พัดสบายใจนะ เราเช่นเดียวกันนะโยมนะดำเนินชีวิตการที่เรานั้นจะได้เป็นผู้ที่เรียนรู้ได้มีความรู้นะเราก็ต้องรู้จักฟัง รู้จักฟังรู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์เปิดรับทำใจให้อ่อนน้อมก่อน ใจอ่อนน้อมก็เป็นบุญนะโยมนะใจอ่อนน้อมมันจะเปิดรับอะไรได้เยอะ แล้วผู้ให้ก็อยากจะให้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำใจไม่อ่อนน้อมแล้วโอ้ยรู้หมด แหมเรามันเก่งเรามันเก่งนั่นแหละ อดได้ความรู้ไปเลยอดได้อะไรดีๆในชีวิตไปเลยแล้วผู้ให้ก็ไม่ได้อยากจะให้อะไรใช่ไหมดังนั้นถ้าเราทำใจให้อ่อนน้อมโอ้โยมเราจะได้รับอะไรเยอะกว่านี้ได้รับความรู้ก็เยอะผู้ให้ก็อยากจะให้ใครเห็นก็เมตตาผู้ใหญ่เห็นก็เมตตาเพราะอะไรทำตัวอ่อนน้อม ฉลาดในการทำตัวแต่ไม่ใช่ประจบประแจงนะโยมนะคนละแบบกันนะประจบประแจงเพื่อหวังผลประโยชน์อะ หวังทรัพย์หวังอะไรนะโดยที่คิดจะทำอะไรที่มันขาดคุณธรรมก็ได้เราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่หมายถึงทำใจให้อ่อนน้อมเพื่อเปิดใจก่อนรับฟังอะไรดีๆก่อนแล้ววิเคราะห์ว่าสิ่งนั้นดีไหมสิ่งนี้ดีไหมโอ้สิ่งนั้นดีรับเข้ามาสู่ใจดำเนินชีวิตได้อย่างดีด้วยการที่ทำใจให้อ่อนน้อมการทำสมาธิจะทำให้ใจเรานั้นมีความเมตตามีความอ่อนน้อม เรียกว่าเกลาใจได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร